สวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผม VOG ซุปพร้อมเกม SpeedDrifter เหมือนเดิมครับวันนี้เราจะมาพูดในของเรื่องสายฟรีสำหรับสัตว์เลี้ยงนะฮะสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่น่าใช้สำหรับสายฟรีในณปัจจุบันนี้หรือว่าจะเริ่มต้นไป 2023 นี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวเราไปสุ่มในของตัวรถ ที่แจกฟรีกันเลยจากกิจกรรมที่ผมเคยบอกไว้ก่อน หน้านี้นะครับคลิปที่ผมรีวิวไปในของ A Cut One On นั่นเอง มันก็สามารถทำการสุ่มได้แล้วนะครับครั้งที่แล้วในของคลิปที่แล้วนะผมไม่ได้อธิบายว่ามันสุ่มมันเปิดให้เราสุ่มวันที่เท่าไหร่นะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับมันให้เราสุ่มได้ก็ วันที่ 20 ก็คือวันนี้นะครับวันที่ผมอัดคลิปนี้นะก็ทำการสุ่มได้เลยดูว่าทุกคนได้รถคันไหนดีไม่ดียังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าคันไหนดีบ้างไม่ดีบ้างก็เมนต์กันได้นะกันเลยเปิดไปเลยครับ ว่าแล้ว ว่าแล้วมันต้องมา โอเคมาให้ครบเลยครับมาให้ครบเลย เหมือนที่คิดเอาไว้เลยครับยังไงก็ได้คันนี้เฮ้ยถามว่าดีไหมไม่ดีครับคันนี้ผมได้นะมันไม่ดีนะโอเคการได้คันไหนก็คอมเมนต์มารู้สึกว่าการเปิดครั้งนี้ผม โดนซวยสุดๆเลยครับเดี๋ยวเราไปดูสัตว์เลี้ยงสำหรับสายฟรีในณปัจจุบันนี้หรือว่าเริ่มต้นปีหน้ากันเลยดีกว่าว่าสัตว์เลี้ยงตัวไหนมันดีนะครับไป กลับมาของสัตว์เลี้ยงกันก่อนเลยนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับสัตว์เลี้ยงที่ผมแนะนำนี้มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ยังสามารถทำการหาได้อยู่ในณปัจจุบันนี้นะครับ ยังหาได้อยู่ในณปัจจุบันนี้ยังมีการขายในร้านค้าการแลกของจะเอาแต้มในแรงไปแลกอะไรอย่างเงี้ยแต้มขับไปแลกเนี่ยคือยังหาได้อยู่ในณตอนนี้นะครับส่วนตัวสัตว์เลี้ยงตัวฟรีตัวอื่นที่มันดีกว่าอันนั้นมันเป็นกิจกรรมมันหมดไปแล้วมันหาไม่ได้แล้วอันนี้ผมไม่เอามาพูดถึงนะผมจะพูดเฉพาะในณตอนนี้ที่มันยังหาได้นะครับไป ตัวแรกที่ผมจะแนะนำนะครับก็จะเป็นของตัวลูกไฟนั่นเองนะ skill ของมันก็คือทุก 3 ครั้งที่ใช้ในตัวความเร็วสูงสุดในตัวจะบวกเป็น 4.5 กิโลเมตรเป็นระยะเวลา 5 วิบวกความแรงนะ 4.5 นะครับมันหาได้จากตรงไหนไปดูกันนะครับมันหาได้จากตรง Lucky Box กดเข้าไปนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุดเลยนะครับ อ่ะมันแลกได้จากตรงนี้เลยนะครับใช้ในของแต้มแรงแลบนะครับตรงลูกไฟนั่นแหละดีสุดแล้วนะครับในของสัตว์เลี้ยงลูกไฟนะดีสุดแล้วมันหาได้จากตรงนี้นะฮะตัวนี้ตัวแนะนำตัวแรกนะครับของสัตว์เลี้ยงตัวที่ 2 กันเลยว่า หาได้จากตรงไหนแล้วดีไหมอ่ะมาดูกันเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวที่2นะครับ skill ของมันคือเมื่อกดใช้ M Tank หรือในโตจะมีโอกาส 19% ที่ความเร็วสูงสุดพื้นฐานบวกเป็น 5 กิโลเมตรเป็นระยะเวลา 7 วิ โอกาส 15-9% ที่มันจะติดเนี่ยคือผมยังไม่ได้อัพนะถ้าเราอัพก็น่าจะติดน่าจะสักประมาณ40 กว่า เปอร์เซ็นต์นะครับที่จะมีโอกาสติดนะครับ skill มันจะติดนะครับเล่นในพวกสนามไม่มีแท่งกระโดดนะอย่างเช่นยกตัวอย่าง safety 11 ง่ายๆเลยนะครับมันหาได้จากตรงไหนหรอไปดูกันเลยมันหาได้จากในกิจกรรมนี้กันเลยนะครับก็คือสุ่มนะฮะหมุนไปนะจนกว่าจะได้นะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงตัวที่ดีอยู่เหมือนกันสำหรับใส่ฟรีจริงๆนะฮะแต่ใช้คูปองซื้ออะไรอย่างนี้นะไม่มีการเติมไม่เกี่ยวกับ Speed Pass อะไรนี้นะ ใส่ฟรีจริงๆของแท้นะครับก็ถือว่าตัวนี้ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปดูของตัวต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ ส่งมาเลยครับส่งมาให้ดูเลยนี่ครับนี่ได้มาแล้วครับ ส่งมาให้ดูเลยก็ได้จากกิจกรรมนี้แหละนะทำ quest ตามนี้ครับเล่นง่ายๆไม่ยากหรอกก็สุ่มมาแล้วผมก็ได้มาแล้วนะได้ง่ายมากครับผมในของสัตว์เลี้ยงตัวที่3กันเลยนะครับก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวกระรอกนะครับ skill ของมันคือทุก3ครั้งที่ในโตเต็มนะครับความเร็วสูงสุดในโตจะบวกเป็น1กิโลเมตรและ midi boost power บวกเป็น 8% เป็นระยะเวลา5วิคือความแรงมันบวกมา1เนี่ยเพราะว่าผมยังไม่ได้อัพนะฮะถ้าเราได้มาแล้วเราอัพเนี่ยความแรงมันก็จะบวกขึ้นไปอีกนะฮะก็ถือว่าบวกประมาณสัก4หรือ5นี่แหละนะ skill ของมันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าได้จากในไหนกันถ้ามันก็ได้จากตรงร้านค้านะครับให้เรากดเข้าไปแล้วก็กดไปตรงที่แพทรางวัลนะให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับมันก็จะเป็นไข่ สีทองนะฮะไข่ส้มไข่ทองนั่นแหละไข่เหลืองนะฮะ ก็จะเป็น ตัวสัตว์เลี้ยงที่ผมบอกไปก็คือกระรอกเลยนะครับ มันก็อยู่ในไข่ฟองนี้นะในของสัตว์เลี้ยงตัวที่4กันเลยนะครับก็จะเป็นของสัตว์เลี้ยงตัวโนฮูนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill มันเลยนะครับ หลังจากดิสทุกครั้งนะครับจะมีโอกาส 13% นะครับ ที่จะได้รับในของ M Tank 6% นะ ทันทีทุกวินะครับ จนกว่าจะครบ4วินะฮะที่ skill มันออกมานะครับต่อไปก็คือและมันจะเพิ่มในของความเร็วสูงสุด mini boost นะครับเป็น2กิโลเมตรเป็นระยะเวลา4วิก็คือทั้งหมดเนี้ยอยู่ได้4วินะครับถ้าเพิ่มในของ M Tank แล้วก็เพิ่มความแรงนะอันนี้คือโอกาส 13% ถ้าเราอัพ จนเลเวล30 แล้วเนี่ยโอกาสมันจะเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันได้จากตรงไหน ของตัวโนโฮนะครับมันก็เหมือนเดิมเลยนะครับมันได้จากในร้านค้าเหมือนกันเลยนะครับก็จะเป็นไข่เหมือนไข่เทาๆนะขาวๆนะครับสีเทาขาวๆคือไข่ฟองนี้นะครับ ฟองนี้นะครับให้เราทำการกดเปิดเข้าเลยใน rate ที่มันจัดได้นะครับก็อยู่ที่สักประมาณ 50,000 คูปอง rate ประมาณนี้นะฮะ ในของตัวโนโฮเนี่ยคือมันเหมาะกับดาบพวกที่ทำการริดเยอะๆเนาะเน้นริดอย่างเดียวนะครับคือยิ่งริดเยอะจะมีโอกาสที่มันจะติดนะครับ skill มันนะ ตัวต่อไปนะครับตัวที่ผมจะแนะนำก็จะเป็นของตัวกุ้งเทมปุระ ตัวนี้มันเป็นสัตว์เลี้ยงในการ ออกเกมหรือว่าสัตว์เลี้ยงต้นเกมนะครับ skill ของมันจะอยู่ได้แค่30วินะเดี๋ยวเรามาอ่านกัน30วิแรกนะครับออกตัวความเร็วสูงสุด mini boost นะครับเปิดเป็น 1.4 กิโลเมตรนะความแรงนะครับแล้วก็ mini boost power บวกเป็น 9% ความแรงนี่มันบวก 1.4 เนี่ยเพราะว่าผมยังไม่ได้อัพตาอัพ ไปถึงเลเวล30เนี่ย skill น่าจะอยู่สักประมาณบวกมาสักประมาณ3หรือว่า4 5นี่แหละนะครับดูนะครับว่ามันได้จากตรงไหน มันก็ได้จากตรงร้านค้าเหมือนกันนะครับตัวกุ้งเทมปุระนะฮะก็คือไข่ฟองนี้นะฮะ ได้มาจากในร้านค้าเหมือนกันนะครับ rate ในการสุ่มก็ตามที่บอกนะฮะประมาณ 50,000 คูปองนะครับตัวที่ผมแนะนำไปก็จะมีทั้งหมด5ตัวนะครับและ1ตัวจากกิจกรรมนะส่วนอีก4ตัวก็จะเป็นตัวที่มันยังหาได้อยู่ในณปัจจุบันนี้เรื่อยๆไปเลยนะครับยังหาได้ยังสุ่มได้ครับ ส่วนอีก1ตัวจากกิจกรรมถ้ากิจกรรมหมดแล้วมันก็หมดเลยมันก็ไม่ได้แล้วนะ โอเคเรามาพูดสัตว์เลี้ยงตัวที่ผมแนะนำไปทั้งหมด5ตัวกันนะครับ ตัวในของรูปไฟนะครับยังหาได้แลกใน แรงหรือว่าเอาแต้มแรงไปแลกได้เลยนะครับยังหาได้ในณปัจจุบันนี้เรื่อยๆไปเลยนะครับในของตัวที่2นะครับก็จะเป็นตัวจากกิจกรรมที่อยู่ในนะตอนนี้หรือว่าช่วงนี้นะครับถ้าเราทำแล้วก็ไปเล่นได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยนะครับเล่นในพวกสนาม10 11อะไรอย่างนี้นะฮะ ไม่เน้นทางกระโดดนะเน้นทำเรียบๆนะครับ เน้นในการใช้ในโตนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีอยู่เหมือนกันนะครับในของสัตว์เลี้ยงตัวนี้ตัวที่2ตัวกระรอกตัวที่3ที่ผมแนะนำไปนะครับก็เป็นในพวก สัตว์เลี้ยงที่ ใช้ในโตเยอะๆเลยละกันนะใช้ในโต3ครั้งนะแล้วก็จะได้ความแรงอะไรอย่างนี้เพิ่มมานะครับก็เหมือนเดิมเหมาะกับสนาม10 11อะไรอย่างนี้นะฮะไม่เน้นทางกระโดดเน้นทำเรียบๆเน้นในการใช้ในโตเยอะๆนั่นแหละตัวที่4นะครับก็จะเป็นของตัวโนฮูตัวโนฮูนี้ครับ มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ เรียกว่า ดีทั้งหมดเลย ในที่ผมแนะนำเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นตัวอันดับหนึ่งเลยที่ผมแนะนำไปก็คือตัวดีอันดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่เน้นในการ drift นะครับยิ่ง drift เยอะโอกาส skill ที่มันจะ ได้ใช้ skill ยิ่งเยอะนะครับ ถือว่าเล่นในพวกด่านกระโดดได้ไหมด่านกระโดดมันไม่ค่อยกระโดด มันไม่ค่อยได้ drift เนาะมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะแต่ถ้าไอ้พวกสนามที่มันใช้ในการ drift เยอะๆเนาะ10 11หรือว่าด่านทางโค้งเยอะๆอะไรเนี้ยตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะเลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นของตัวกุ้งเทมปุระนะครับ ตัว ที่ เท่าไหร่5นะครับ <laughs> เริ่มเมอฮะเล่นละเมอนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงในการเอาตัวนะฮะก็ถือว่าดีไหมอยู่สำหรับสายฟรีเนี่ยถ้าใครยังไม่มีสัตว์เลี้ยงในการออกตัวต้นเกมเนี่ยตัวนี้ก็ไปใช้ได้แต่ มันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามัน skill มันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะถ้าจะ เล่นในพวกด่านที่มันออกตัวเนาะสำหรับสายฟรีจริงๆเนี่ยเอาตัวโนฮูนี้ไปใช้ดีกว่า มันเหมาะกว่าเยอะนะครับ ที่ผมแนะนำไปก็มีทั้งหมด 5 ตัวนะฮะในของสัตว์เลี้ยงสายฟรีในณปัจจุบันนี้ที่ยังหาได้เรื่อยๆ มาซื้อตรงร้านค้าแลกจาก การตรง Lucky Box นะครับ ใช้แต้มแรงแรกนะครับตัวที่มันยังหาได้ในณตอนนี้ แล้วตัวจากกิจกรรมล่าสุดนี้นะครับ ถ้าผ่านกิจกรรมนี้แล้วจับไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นในของตัวสัตว์เลี้ยงในกิจกรรมกัน ว่ามันดีขนาดไหนกันเชียวปะ โป้งโป้งสตาร์เนี่ยเป็นความตานะฮะ โอ้ยเติมเหมือนกันนะเนี่ย นี่ skill ออกแล้วครับ นี่โอ้ย skill ก็ถือว่าออกได้ดีนะ ในตัวกิจกรรมเนี่ย เอาเรื่องว่าออกไปแล้ว2ครั้งนะครับ เล่นในสนามน็อตเซนะฮะ เอาไปแล้ว2ครั้ง ปึ๊บปึ๊บ เพิ่มความแรงความแรงกระตุกจัง โอ้ยกระตุกจังเลย ไป CWW นี่ใช้ในโตครับ skill ขึ้นให้บ้าว นี่เป็นไง 4ครั้งครับได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ skill ได้อยู่ได้อยู่เอา ได้อยู่ได้อยู่ครับผมมาอุ้ยก็ ออกดีนะ เสลียตัวกินในกิจกรรมเนี่ย มันก็ออกดีนะครับ โอ้ยโทรศัพท์มันกระตุกมากเลย เพื่อดีเข้าเข้าออกออกเนาะ มือถือมันร้อนนะฮะ เล่นไม่ได้ดั่งใจเลยนะแต่ไม่เป็นไรให้ดู skill ให้ดู skill สัตว์เลี้ยงตัวในกิจกรรมพอเนาะเห็นไหม เนี่ย เอ้ย ออกดีอยู่นะขนาดเล่นในเพื่อสนามกระโดดนะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ในของตัวกิจกรรมนี้ ได้อยู่ได้อยู่ ที่ผมรีวิวสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนี้นะครับมีประมาณ5ตัวนะครับที่ผมรีวิวไปเนาะก็ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่มันยังหาได้ในณตอนนี้ก็คือตัวที่ผมใช้นี้มันหาได้จากในกิจกรรมในณตอนนี้ส่วนอีก4ตัวที่เหลือก็คือมันสามารถ ไปสุ่มได้ในร้านค้าหรือแลกจาก ตรง Lucky Box เอาแต้มแรงแรกนะครับ ตรงนั้นนะครับแต้มคอยแรงนั่นแหละแรกนะครับ วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้เลยแล้วกันสำหรับใครที่อยากทราบนะครับว่าในสัตว์เลี้ยงที่ใส่ฟรีจริงๆนะครับไม่เกี่ยวกับ Speed Pass นะครับไม่เกี่ยวกับการเติมนะฮะใช้คูปองสุ่มแล้วก็ได้จากกิจกรรมนะครับแล้วในนะตอนนี้ที่มันยังหาได้เรื่อยๆนะครับก็คือ อยากได้ตอนไหนก็ไปสุ่มได้อารมณ์ประมาณนี้นะครับตัวที่ผมแนะนำไปก็มีประมาณนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะครับขอบคุณนะครับที่มารับชมไป